Remember
มา part 4ภารกิจที่4
โอ้ เดี๋ยวโบแดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าครับพาไปหน่อย
เดี๋ยวพาไปคงได้พาไปอยู่แล้วแหละมั้ง
คงต้องได้อะต้องได้แน่นอนหลายครั้งด้วยกัน
ต้องได้อยู่แล้ว <laughs> นี่อุ๊หล่นลงมาตรงนี้เลยเหรอ
Head spinning. Where on God's green earth?
Come in, President. Can you hear me?
ราชบดีคุณเป็นอะไร ไหม
Of course I hear you.
ได้ยินเสียงชอลลี่แล้ว
I don't have a phone.
เฮ้ยคินซี่
I just patched myself into your simulation and projected my voice through the audio system.
เนี่ยคือตึกของเรา เนี่ยตึกในที่ทำ การเมืองของเราเนี่ยเละแล้วเนี่ย
You should be able to hear me from anywhere.
โห
And you don't have to yell.
โดนดูดซ่าครับดูดิปูน
Great. You're just a voice in my head that's way more reassuring.
ลอยเนี่ย
<laughs> ปูนลอยเลยเหรอ
เวรกรรม
Kinsey, I ain't on. How about getting me out?
สวัสดี น้องหมี
I can't do that until I backtrace your signal to your physical body.
<laughs> มันไส้น้อง หมีครับ
Until then, you're stuck there, so you might want to go buy a gun.
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้เหลี่ยมๆตกลงมา
มีเหรอไหน
Is friendly fire open?
เมื่อกี้ครับลองไปรอบบัตทอมใครสักคนหนึ่งอะ
อ๋อเลือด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 
ไม่ใช่เลือดมันจะเป็นพยาบาลไหมอะ
เอออะไรหล่นมาวะ ไหนลองดูดิ
มันบอกให้ไปหารถมาเนี่ยขึ้นรถนี้เลยยังคงความ hardcore ในการขึ้นรถ เฮ้ยพี่เดินไปเนี่ยครับ
Folks better take me serious.
อ๋อไอ้นี่เปล่าเอ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยเอารถนู้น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 เฟี้ยวกว่าเฮ้ยรถนู้นรถนู้นรถนู้น
Where's the
<sighs> Set your
รถนู้นเฟี้ยวกว่า
ไหน
GPS from the map and your hub.
ข้างหลังน่ะ
Hub.
It's like a digital information pad.
<laughs> ขึ้น ด้วย
You know, like those mobile devices all the kids have these days.
ขึ้นได้คนเดียววะ
ขึ้นได้เปล่า
Can't give arts and crafts ideas?
เออไปเล่นเดี๋ยวหมูจิก
No.
เอ้ย
เดี๋ยวมาเปิด
และเอไม่เอา
ไม่เปิดแมปอ่ะเนี่ย เปิดแมปไปไหนวะ
เปิด
ให้เราไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเปิดแมปขอโทษนะเพิ่มเสียงเกมหน่อยเดี๋ยวคนเขาไม่ได้ยิน
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้
นิดนึง ประมาณนี้แหละ
อ่า
โอเค
โอเค
จะต่อ อ๋อ <laughs> ทำไมล้อหน้ามีสองล้อ
เราเป็นเฟี้ยว
เหมือนรถ เด็กเล่น เฮ้ยแต่แม่งเร็วดีนะ โอ
โอ้เย่
้
ให้บรรยากาศเหมือน
เสียงแม่งมันพี่ไม้เลย
เมืองใน Saints Row 3นะ
เสียงรถเหมือนพี่ไม้เลย
<laughs> กำ
<laughs> โอ้
โอ้ยเยี่ยร้อย
ย ไปพาผมลงพื้นอย่างเงี้ยครับ
กำ
เป็นกำหนึ่งโอ้พี่
มาขึ้นมา
ผู้ขับที่ดีหน่อยเดี๋ยวต้องขึ้นแบบเฟี้ยวๆ เอา เออถีบหน้าประธานธิบดีคู่
กระโดดเสียบ
โอ
มันให้เราไปไหน้วะเนี่ย
เอา ไปชนล้อมันทำไม
Waiting เอ้ย wait for order player รอใครวะ
เฮ้ยแต่ว่าแม่งไม่แหลกเหมือนภาค3ว่ะการขับรถเนี่ยสังเกตปะ
ไม่แหลกไม่แหลก
เพราะพี่คนขับไงพี่เลยไม่แหลกโอ้ไม่น่าพูดเลย
เออ กรรม
What's up with that big old dome?
คนซ้อนนะครับแต่เห็นแต่นี่ไม่แหลกเลย
Not sure. I'll have to look into that.
อ๋อ
Zinyak goons all over this place.
สองล้อแซง เอ้ยสามล้อแซงสี่
From what I can see, a lot's been taken over by the Zin.
ล้อ
กดนอตไม่ได้
สี่สามล้อเลยว่ะ
There's alien technology everywhere.
เฮ้ยพัตชายโอ้ยเขาขับชนบิน
Just
เลย
a little.
ตีลังกา พัตชายโหดไว้เหี้ย ดูพลังแห่งโพนี่
เฮ้ยมันรอใครวะเนี่ยหำ
พัตชายบินนี่
มันไปไม่ได้
บินนี่ครับเมื่อกี้เธอรถเธอมีเขาเหรอครับโอ้โหควิดปิวเลย
รถนี่ลอย
ตีลังกาครับ
รถนี่ลอยเลย
รถไม่บินได้ อ่อนอ่อนอ่อน
โอ้ drift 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 โอ้ drift
ยังจะดิฟอีก
เฮ้ยอะไรก้อนเขาอะไรนั่นมันอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยสองล้อนะป่ะสองล้อนะป่ะแรงอ่ะทางซ้ายอ่ะ
ไหน อ๋อนั่นนะนะฮะเนี่ย
เออนั่นแหละ
นี่แหละ
ของแรงของแรง โอ้โหแม่งตัดหน้ากูอีก <laughs> จะขับไหม โดนแย่งโอ้โหเศษบ้านของเรานี่โดนยึดหมดเลยครับ
มันให้รอใครวะของไก่ขึ้นมาเขียนว่า wait for player ขึ้นปะ
Wait for player เหรอ
เออ
ไม่ขึ้น
อยู่ซ้ายมือ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรออ้าวกำ
มีแต่ accept hub menu อะไรสักอย่าง
อ๋อ
อ๋อ มันให้ผมมาตกให้ผมมาไอ้นี่แน่ๆเลย
กดตกลงอ่ะกดตกลงอ่ะ
มา ตกลงเงื่อนไขของพี่ครับ
เออ
แล้วอันไหนอ่ะต้องไปตรงไหนวะ
กดแท็บยังไง
Go to map เหรอมันให้ผมไปที่ map แล้วไงต่อ ร้านปืนอะนะ
ร้านปืนอ่ะ ใช่ป่าวะ
โอเค Light mouse โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ มัน
ได้ละได้ละ
ไม่มีขึ้นภารกิจ go to เหมือนกัน
นั่นน่ะมันให้แบบ
go to friendly fire อ่ะ
Can you get me out of here yet, Kinzie?
ใช่
Eventually. I'm still trying to figure out the Zin systems.
ถึงแล้ว ถึง แล้วถึงแล้ว
Basic hacks like hooking into the audio system isn't hard.
<laughs> ดูตาผมนั่งดิพี่
Trying to disconnect you and find your body, that's a bit more involved.
And is getting me some decent clothes a basic hack?
<laughs> นั่งแบบคนนักเลง อ่ะ
On my list of priorities, that doesn't even make my top 500.
โคตรเฟี้ยวแบบ
Honey, if you were wearing this, you'd already be changed.
แต่
If I was wearing
มันเข้าไม่ได้อะ
ปืนปืนปืน
that, I'd be asking you to shoot me in the head.
ปืนเดี๋ยวให้มันพูดให้เสร็จมันได้เข้าแบบ ตาม step แล้ว
เอา เข้าได้ไหม
เอา มึงเปิดดิวะ
เอาโดนชน
อะไรเชง <laughs> พี่ไปบู๊ไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมันต้องมีทางเข้าทางอื่นแน่ๆเลย เอาล้ม ไม่มีเหรอวะ
Shouldn't I get someone else to do this
เอาเนี่ยเข้าได้แล้ว
นี่มา
I don't know.
แล้ว
Do you remember how to shop for yourself, or
เหมือนต้อง รอนะ
กว่าจะมา
did being president make you too good for that?
รอตั้งนาน
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเลยฮะ มีปืนอะไรมั่งฮะ
ตังเท่าไหร่วะอัน
ซื้อ weapon ปืน
ยังไงผมก็ยังคงมั่นใจในปืน <coughs> โอ้ย สะอึกโทษปืนสั้นเท่าไหร่วะ
เฮ้ยมีแต่งปืนได้ด้วยไกลโอ้โห
เฮ้ยจริงเอามันก็แต่งได้แล้วเนี่ย
แต่งปืนได้เลยอ่ะ
ปืนสั้น100ปืนยาว100เฮ้ย พี่อย่างละ100ว่ะซื้อแม่งเลย
เออซื้อไปเลย
เฮ้ย แล้วซื้อไง <laughs> กำ
อัปเกรดเหรอ
ซื้อดิฮะ ซื้อแล้วพี่ เฮ้ยแต่ผมยังมั่นใจในปืนพกของผมอยู่ครับ
เออปืนพกเฟี้ยวอยู่แล้วปืนยาวซื้อไปด้วย
ปืนพกแม่งแรงแรงสุดแล้วในเกมอ่ะ
เอ้ยแต่งปืนก่อน เอ้ยปืนโพนี่ด้วย <laughs> มันเป็น
มีด้วยเหรอ
มันเป็นลายสายลุงอะ
อ๋อ
ลูกซองลูกซอง
ผมแม่งใช้แต่ปืนพกดีกว่าวะ clip size นี่น่าจะเป็นกระสุนให้เดา
โอ้โหลูกซองแม่งแต่ละอันหน้าตา
Recoil นี่คืออะไรอะ recoil
Recoil เหรอ
Recoil
อะไรวะ ไม่รู้กันแฮะ
เฮ้ยแม่งมีแต่งสีปืนด้วยว่ะยัดเด้
ใช่ใช่
จริงๆโอ้ลายไฟไหนว่าปืนโพนี่อยากเห็นว่ะ
มันอยู่ในปืนพกไอ้ยปืนนี่เนี่ยปืนอะไรวะปืนกลน่ะ
ต้องมอดมันเนี่ย
ไม่ต้อง mod เอ้ยหรือว่าพี่ลงซื้อ DLC วะ เกี่ยวมั้งซื้อ
คงเดียว
อืม ได้ละ
ชอบ ปืนนี้ดีกว่าวะแม่งเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยปืนนี้ดิ damage clip size damage กันดีกว่าไอ้ clip size นี่ไอ้จำนวนการบรรจุกระสุนวะ
ใช่ใช่
คือมันเป็นในปืนหรือเป็นในเนี่ยหรือว่านอกหรือว่าที่เก็บนอก
ในปืน
ในปืนเนี่ย
ประจำปืนนะ
เราเอานี้ก่อนเนี่ย ชิปชิงมันนี่มันนี่มันนี่ เทียยางก่อนเลย แล้วก็ปืนยาว ดูทรงไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้วแหละ
Didn't they warn you about gals like me?
Access Customize
ระหว่างรอค่าคนเล่นเนี่ย
ใจร้ายยังวะ เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหเจ๋งว่ะชอบมากเลยอ่ะมีแต่งปืนเลย
อ๋อไก่รู้แล้วไอ้ที่เหลี่ยมๆที่ไก่บอกคือเป็นเงินเป็นค่าเงิน
เอาเงินเหรอ
เออเป็นเงินในเมือง simulation เนี่ย
โอ้โห ค่าเงินเท่ว่ะจริง
อยากเปลี่ยนชุดแต่กูไม่เอาชุด
ๆผมก็อยากเปลี่ยนว่ะเฮ้ย
<laughs> โอ้โห ขาแม่งเอาตังค์
โอเค
อีนี่ไม่มีตังค์อีก
เฮ้ย ลืมซื้อกระสุนว่ะ
ซื้อไปเลย
อ๋อกระสุนเต็มอยู่แล้วกระสุนเต็มอยู่แล้ว สบายใจหน่อย
ฆ่าคนเอาตังค์ มา เอา
อ้าว ชิบหายแล้วอ๋อลืมไปว่าเมืองนี้ไม่เป็นใจกับพวกเราอ่ะพี่
ช้อปปิ้งแล้วไงต่อวะ เอ้าเมื่อกี้
นี่เจ้าของร้านใช่ไหม เมื่อกี้ผมชักอาวุธในร้านนี่ครับ มันก็เลยร้อง ปอปอปอ
ของพี่กดซื้อปืนแล้วมันไม่ขึ้นว่ะอ๋อมันให้ซื้อปืนธรรมดาก่อนพี่ยังแต่งไม่ได้ว่ะ กำ
ผมแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยว้า Wish for other player wishes
แป๊บหนึ่ง
แบง แล้วก็โดเงิน
เอ้าซื้อแล้วเนี่ยมันไม่เห็น
แล้วก็วิ่ง
อีหำ มึงบั๊กหรือไง
ไม่ซื้อปืนพกหรือเปล่าแล้วพี่ซื้อยัง
ของไก่ซื้อปืนอะไร
เรื่อง ทั้งพกและยาว แล้วพี่อ่ะ
ต้องอัปเกรดได้ป่าวะ
ผมอัปเกรดดิ ผมอัพทุกอย่างไงครับ
น่ะ อ๋อเนี่ยพออัปเกรดปุ๊บขึ้นเลย ไม่รู้ต้องอัปเกรดหำ ไป
หยุดร้องยัง
ไป เฮ้ยใครมา
นี่ไง
Hope you got something useful.
เฮ้ยโอ้รถตำรวจเฟี้ยวอ่ะ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
The cops are swarming your location.
เฮ้ยรถตำรวจเฟี้ยวอ่ะ
เอาเลยเอามันเลยดิ เอามันเลยดิ
Ain't they never running the Second Amendment?
เอามันเลยดิ โกเลง นี่โกเลง
Zinyak running this place.
เอามัน เลยดิ
I don't think the Constitution holds any weight here.
ไอ้ รอดมุดตูดพาหมุนโอ้โหภาษานี่เป็นดีแม่งอย่างเฟี้ยวครับ
Oh.
จับไข่นี่ก็พาบินได้
เรียบร้อย เสียงปืนภาคนี้แม่งเฟี้ยวดีว่ะ
โอ้ยบิวโดนรถชนปิว
โดดโคสไลน์
มึง ที่ชนกู headshot headshot กูโดยา
โดนไปโดนโอ๊ย
Now what, sugar? You expect me to keep my head low till you pull me out?
Headshot headshot เฮ้ยอย่าโดยา อย่าโดยา
Not yet.
อ้าว กำ
There's a Zim patrol close to you that'll
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
need to be cleared out before that happens.
ไอเปรี้ยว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 อะไร
That is, if the president's
ไปต่อเอารถตำรวจ ไหมรถตำรวจไหม
killing a few more aliens.
Miss Press Secretary?
เอาแม่งเลยเนี่ยจังหวะนี้ แหละ
That sounds
ได้แล้วคันในคันหนึ่งเนี่ย
What can I say? I'm good at my job.
มาแล้ว
real humble, too.
True.
แล้วก็โยนแม่งเลย เอ้ยแปะ
<laughs>
แล้วพี่อยู่ไหน
นี่ไงรถตำรวจนี่ไง
อ๋ออยู่นี่ ไปเลยพัทชัยวู้
Let's go อ้าว
คืออ้าวพัทชัย
ชนคนแล้ว
เมาไอ้แล้ว control ไม่ได้
เอ้ยรถมันช้าวะ
เดี๋ยวรอหลังๆนี่เราไปแต่งรถกันให้นัวเลย
ปิดไฟก่อนแม่งแสบตา
แม่ง frame rate ตกเลยเปิดไฟที เต้
โอ้โหรถแม่งเหมือนจะเร็วนะ
ยังอืดอะ
อันนี้อะไรอ่ะ Go to fat point
เฮ้ย Star Wars
You about to wish you
เฮ้ยยิงให้หมด
เฮ้ยนั่นบ้านเราเนี่ย
never me.
Just kill them and leave already.
Minion has spawned oh no เฮ้ยแม่งยิงหัวดีกว่าวะ วันนี้มันอึดเกิน เฮ้ยพี่วิธีประหยัดเลือดจับมาตัวหนึ่งเป็นโล่
Don't start nothing can't finish.
นี่ตอกไข่มัน เอเลี่ยนมีไข่
มึงยิงเพื่อนมึงเองไง ฮะเอลี่มีไข่ด้วย
ไม่รู้ตอกไข่แล้วมันตายอ่ะ
นี่เลย ผมเห็นแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยปืน
พี่กิตดูนี่พี่กิตดู
นะ
จับยัดต้นไม้จับยัดต้นไม้
โอ้โหโดนด้วย
Better lay low.
นี
เรียบร้อย
่
It's not far.
โอ้มันให้เราไปเคลียร์ตั้ง 32 ที่นะพี่
Hotel around.
โอ้โห
Something spot.
What's wrong with my inner sanctum?
ไป
ไข่มันยิงนักหนาวะเฮ้ย
Nothing at all.
เฮ้ยได้ปืนเอเลี่ยนมาใช้
ไงวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว แม่งเฟี้ยวอ่ะ แรงด้วยว่ะเจ็ดเต้ เสียงปืนอย่างแบ๊วอ่ะอะจุกุจุกุจุกุ ได้ยินไหมจุกุจุกุจุกุ
จะกู
เฮ้ยมึงจุกุจุกุกูว่าจุกุอ่ะ จุกุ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  เหมือนจะโหดไอ้เหี้ย
รถมันจะเร็วป่ะเนี่ย เฮ้ยเร็วแล้วเว้ยเร็วแล้ว
ไม่นึกถึงตอนเด็กๆป่ะ
เฮ้ยเร็วแล้วเว้ยเร็วหน่อยวะ
ก็ทำไมมันเร็ววะอยู่ๆแม่งก็เร็ว
เร็วหน่อยเดียว ไม่เท่าเดิมอะ
มันเร็ว เร็วเฉพาะเนินขึ้นมาวะ
โอ้โหเร็วซะอืดเลย
นั่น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 
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น
อ๋อเมื่อกี้มีการสปอนมนุษย์ด้วยครับแบบมนุษย์จำลอง
Minion has spawned อ้าวกูเข้าผิดซอยเดี๋ยวก่อนนะ
ก็ไปซอย10นี่มาซอย8
มันติดกันมันติดกัน
Fill the tank.
ชน มึงบินทำไมวะ
ถึงแล้ว
เราจะไปแฮสปอนกัน ไอ้ตรงนี้ของภาค2เปล่าวะที่ว่ามันขับฮอลงมา
ภาคสามภาคสาม
ที่ภาค3ตรงนี้อย่างเงี้ยใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ของเรา
เฮ้ยไป หาคินซี่
Son of a bitch. None of your stuff's in here.
What? Damn it! Zinyak removed all signs of the Saints from the simulation. That means...
There ain't a safe place for me anywhere.
เอ๊ะมีสะเก็ดไฟ
Right.
You mind telling me what I'm supposed to do
อะไรแถวนี้
นี่ไง
now?
Not sure yet. Though any help you can give with gathering information on systems in the simulation would be useful.
ประตูอยู่ทาง นี้ถ้าจำไม่ผิด
I'll leave any tasks I have for you in the quest section of your hub.
Any last tips?
มีคอม ด้วย
Just hang in there. I promise I'll find a way to get you out.
มันเป็น บ้านของคินซี่อ่ะ
Ain't like I have much choice.
เราไปไหนวะ
นาทีเลยเปิดประตูฮะ
อ้าว อ๋อภารกิจเสร็จสิ้น
โอ้ยครบ4นาที